โอ้ยเกือบ
เกือบแล้วไม่ล่ะ
ไอ้เหี้ย
คือได้ยินเสียงใครในหลังวะ เราต้องไปข้างหน้าปะ
<laughs> เมื่อกี้มันสึกมันจี้ตูดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วไอ้เหี้ยนี่คือมีแต่คนวิ่งขวางกู
ไอ้ฟิวตัวใหญ่
<laughs>
ฟิวเป็นเผ่าคนยักษ์
ไม่
กูยังไม่ทันเห็นตัวละครมาเลยไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าสับอย่างเดียวไม่ฟังไม่หันอะไรนั่นแหละ
กูเห็นอยู่กูเห็นว่ามันเป็นไอ้หน้ายิ้มด่านเมื่อกี้
อืม น่ายิ้ม
แต่เสียงชัดมาก
เออแต่ว่าไอ้ตัวลำตัวมันกูไม่เห็นเห็นแต่หน้ายิ้มอะ
เสียงใครเปิดประตู
เสียงแหละ
อ้าว
มีประตูด้วยเหรอ
เราต้องกด
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงประตูอะ
นี่ดูนะตะวันออก
เนี่ยประตูนี้เปิดอ่ะ
substation ตะวันตก substation แล้วก็ generator high voltage โอ้ what the fuck แม่เจ้า
เราต้องมา นี่ไงไฟฟ้าที่นายเรียนมาจะได้ใช้แล้ว <laughs> เอ๊ะ
ช่วยดูให้หน่อย โอ้นี่ไงทำไงให้มัน on อะ
อ่า ก็กดสวิตช์เบรกเกอร์มันทิปอยู่ก็เปิดใหม่ เราต้องไปแก้ทั้งสามที่ป้าที่นายอ่าน
ฮัลโหล
ป้ายทีแรกอะว่าประตูเหล็กมันน่าจะเปิด
ฮัลโหล กูเปิดไปแล้ว
ใช่
นะคิดว่า
หนึ่งอันอะเพื่อน
นี่ก็เปิดแล้วหนึ่งอันเพื่อน
กูเปิดไปแล้วหนึ่งอัน
กูก็เปิดไปแล้วอันหนึ่งอะหรือน่าจะเหลืออีกอันหนึ่งเราอยู่กันห่างแค่กำแพงแผ่นเดียวน่า
เออมึงอยู่อีกกำแพงปะ
หวยเอ้ย
เสียงโคตรชัดเลยอยู่ในกำแพงเนี่ย
เออ
เจอตู้ ATM
นั่นไง
นี่ไง นี่ไงสุดท้ายกูขอกินแอลมอนด์แป๊บหนึ่ง
ไอฟิวเจออีกตู้ เออ
แกแหละเรียบร้อย
โอเคกินแล้ว อันนี้เราก็กลับไปทางเดิมปะ
สด
เนี่ย
อ๋อมันต้องไปทำตะวันตกอีกมึง
เพื่อน
แล้วก็มันจะมีประตูใหม่เปิดแต่เมื่อกี้กูเห็นว่า
เพื่อนอยู่นี่เปล่า
ต้องไปเปิดน่าจะเป็นประตูเนี้ยแหละ
ต้องไปประตูตะวันออก
ใช่ใช่อันนี้ต้องไปเปิดอีกสามอัน
อ่า
เปิดอีกสามอันที่ทิศนี้
เอ้ย blind it and run มันเอาบอกเนี่ยมึงมันบอกว่า blind ใส่มันได้และ
อะไรอ่ะ
run อะ
อ๋อแสดงว่า
กูว่า
blinding อะ
เราต้องเจอตัวที่นี่แน่เลยวิธีแก้ทางก็คือไฟฉายส่องหน้ามันแล้วมันก็ให้ไฟฉายมาเลยนี่ไงคนละอัน
ใกล้เจอแล้ว ไม่เจอสักอันเลยเฮียมีสักตู้ไหมเนี่ยของจริงเนี่ย
เสียง เสียงมันเล้าขึ้นปะ
ยังไม่เห็นเจอ
blinding blind มัน <laughs> น่ากลัวจัง
ทิ้งกูทำไมเนี่ย ไอ้
บลายแล้ว
<laughs>
เหี้ย
บายให้แล้วบายระยะไกล
กูเจอแล้วหนึ่งอัน
ก็ไม่เจออะไรเลย
เจอแล้วสองอัน
blinding
เอ้ยมา
blind
ลายดิ้ง
ไอฟิวนี่มึงเหรอ
ใช่ใช่กูเอง
ไอเจมันตั้งใจทำจัดนะมึง เดี๋ยวกูยืนบายให้นะ เท่ากับเราเปิด3 อันแล้วปะ
อันนี้น่าจะครบแล้วปะ
กลับมึงกลับ
ใช่ ไปดิ้ง
บายแล้ววิ่ง เราจะต้องไม่ทำให้การตังเจฟศูนย์เปล่าไอเจมันตั้งใจทำมาก
<laughs>
งั้นประตูตะวันตก จะเปิดแล้วก็ไปเปิดเจเนเรไฮ ฮะทำไมฟิวตายอ่ะ โอ้ เครียด คาราโอเกะ มันต้องกินก่อนปะมึงเออไม่งั้นประสาทกินไฟฟ้าเหรอ เอ้าอ๋อนี่ประตู มึงดักกูอย่างงี้ให้กูไปไงก่อน ฮัลโหลผีหน้าหมาหอยตลกปะเนี่ย โอ้มึงอย่าสแปมเข้าไปที่เดิมดิวะ กูโมโหแล้วนะ อย่าตลกกับกู ห้องมันมืดอ้าว
ไม่ทั้งหมดอะแค่ประตูสุดท้าย
แม่ง เข้าอยู่ห้องเดิมอยู่นั่นแหละ
อ๋อ กูตอนแรกกูนึกว่าแบบมันจะอดทนได้อีกนิดนึงกูก็เลยยังไม่ได้กินสรุปแม่งทนได้ทีเดียวอีกทีนึง
<laughs> กูช็อกเลยเพื่อนกูกำลังคุยอยู่กูหันมามึงเหลือแต่
อยู่น้ำจัด
ซากศพ
มีไฟฉายตรงนี้
อย่าเข้ามา อย่าเข้าไป อย่า โอ้โห
นี่แค่หนึ่งห้องแล้วเนี่ย
มา เพื่อนเล่นกับหมาอยู่เหรอ ไอ้พี่โดนหมากิน ไอ้พี่โดนหมาแทง เอาไฟช็อต ไฟช็อต
เจฟโดนไฟช็อต
ไอ้เจ๊ไม่โดนไฟช็อตตาย
ยังไงตายกันได้ไง
อ้าว หมาไม่ได้มีตัวหมาไม่ได้มีตัวเดียว แล้วเพื่อนฉันอยู่ไหนหมดเนี่ย หมาไม่โดนบาย โอ้โหมึงรอบกี่ทีเนี่ยตาถึงจะบอดเนี่ย อ้าวแล้วพวกมึงตายแล้วเหรอกูไม่รู้
หมามันขี้โกง
ทำไมอ่ะ
ไอตัวแก้ปริศนามันไม่ได้อยู่ที่เดิมอ่ะ
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
กู
เออมันเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
แต่กูรู้แล้วว่าห้องสุดท้ายมันไอ้นั่นมันมีทางออกอ้อมกลับไปทางเดิมด้วย
โอ้โห เออ
แต่ว่าต้องช่วยกัน ไอ้เหี้ยแต่ห้องสุดท้ายก็คือถ้าพวกเราผ่านไปห้องสุดท้ายได้มันมีทางรอดให้กลับไปทางเดิมอยู่เว้ยเพื่อน
โอเค เอาหมาแม่งเยอะมาก
ว้าว
แต่เมื่อกี้กูโดนไฟดูดตาย
โอ้ย อีกแล้วเหรอ
<laughs> หมามันมีห้องห้องละตัวห้องละตัวเลยแล้ว
มันมีห้องเออใช่มันมีห้องละตัวต้องเคลียร์กันทีละคน
เกือบอยู่ใกล้กัน
ระวังโดนไฟดูดเนี่ยอันตรายนะบอกก่อน
มีแต่มึงนี่แหละที่โดน
ปิดประตูด้วย มันก็มีทุกห้องอ่ะ
โอเค
เสร็จยังเพื่อน
อย่าไป อ่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืมเขียวแล้ว
โอเคไปห้องต่อไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้เจฟ
เร็วเร็ววิ่งมาส่องอยู่เร็ว
ระวังระวังอย่าอยู่ใกล้มันเกิน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เข้าห้องมา
ลองโดนช็อตลง
เออนั่นแหละ
ประตูนี้ปะ มีย่อด้วย มีใครโดนหมาไล่อยู่ปะเนี่ย เฮียข้างหน้าหมาก็มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ข้างหลังก็มี
ระวังหมา
มันต้องตามรอยเท้าไปปะถึงจะเจอสวิตช์อ่ะ
มุดไปจะรอดปะวะโอเค
กูตามรอยเท้าหมาไม่อยู่
เจอนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อ๋อ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ปิดประตูให้กู
ปิดแล้วแล้วอู๋ล่ะ
กูอยู่อีกทางหนึ่งทางที่ขากลับอยู่ลุยเลย
อู๋ยังอยู่ใช่ไหม
ได้แล้วไปกี่อันแล้วเนี่ย
ครบสามแล้วนะรู้สึก
แค่สองแล้วไม่ใช่เหรอกูทำหนึ่ง
ใช่เหรอ
เจฟทำหนึ่ง แล้วใครทำอีกคนอ่ะ
มีคนโดนช็อตตาย
ไอ้ฟิวอะดิ <laughs> ยังไง
ไอฟิวโดนช็อตตาย
ไม่งั้นประตูมันต้องเปิดแล้วดิมึง
ไอฟิวโดนช็อต
มันขาดอีกอันนึงมึง เรากลับไปทางเดิมไหมมึง อ๋อติดหมาอยู่ หมาอยู่หน้าประตูมึงอะเพื่อน
ล่อหมาไปทางอื่นดิ มันอาจจะอยู่ข้างหลังอะ
หมาออกมาแล้วออกมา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 
กูจะวิ่งไปอะเพื่อนล่อไปทาง
ออกรถ ไอ้เจ๊มึงวิ่งผิดทาง บ้าเอ้ย แล้วใครจะเคลียร์หมาให้กูอันนี้มันห้องดักหมาใช่ไหม อ๋อเจอแล้ว โอ้ ขอร้องละ เกลียดมากนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ โอเค เสร็จหมดละ โคตร ส้น แม่งเอ้ย ถูกกันได้วะ เกินมึงมาดักอะไรทางนี้วะ โอ้ เครียด กูเครียด เพื่อนๆ เข้ากำแพงเมื่อกี้เหรอ หรอ กูกดผิด กูกดถือป้ายเย้ย
เนี่ยผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วมามามา
go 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 โอ้กูหาทางกลับทางเดิมไม่เจอ กูเครียด
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.